นี่ก็จะได้แบบนี้เลย สอนวิธีติดขนตาปลอมแบบช่อ
สอนวิธีติดขนตาปลอมแบบช่อ
ขนตาปลอมแบบช่อที่เราใช้คือของ Sky Eye เนาะ Candy S24
ส่วนของแบมชื่อว่า Brown Mocha Coffee คือเป็นสีออกน้ำตาลละมุน ปกติอะแบมอาจจะติดใต้ขนตาเบสอาจจะติดข้างบน
เวท ติดบนขนตา
แล้วมันแล้วแต่อันเนี้ยคือลองกันเอง
เราเป็นขนตาค่อนข้างเยอะแล้วมันหนักมากถ้าติดใต้ขนตาโดนขนตาจริงกดลงมาทำให้มันไม่พุ่งเราก็เลยติดบนขนตาเท่านั้น
ดัดขนตาก่อนตั้งสะดุ้งอย่างนี้เลยเวลาเราหนีบขนตาขึ้นมาเห็นปะปึ๊กออกมาเลย
ต้องหงายขนตาให้เป็นตัวยูนะ
นี่แบบนี้ เอากระจกไปข้างล่างอย่างนี้ใช่ปะก็เลือกตาขึ้นนิดนึงเราจะเห็นขอบตาข้างล่างเราชัดเจนมาก ถ้าเรามองอย่างเงี้ยตั้งตรงๆอะเราจะไม่เห็นขอบตาต้องวางช้อนแล้วเราก็ค่อยแบบ
ติดเข้าไปเลยตรงโคนขนตา อันนี้คือติดใต้ขนตานะ
นี่เสร็จละเอานิ้วเนี่ยกดที่แบบโคนขนตาอีกทีนึง ตาดูแบบโตขึ้นเลย เวลาติดนะ แบมติดจากตรงกลาง ค่อยไล่ไปข้างๆ จะรู้แล้วว่าวางขนตายังไงให้มันเต็มดวงตา
สำหรับเบสอะจะต่างจากแบบนิดนึงเบสไม่ได้เริ่มจากตรงกลางเบสเริ่มจากหัวตาก่อนกะไม่ถูกว่าตรงกลางเราอยู่ตรงไหนอันที่สั้นที่สุดสำหรับหัวตาว่าจับให้มันเป็นตัวยูเป็นอย่างนี้ตรงเนี้ยขนานกับแนวกาวที่เราจะติดนี้เพื่อที่จะให้มันฟึบเข้ามาที่ตาเราได้
หัว
วิธีวางกระจก 45 องศาก็ติดเข้าไปเลย ปึ้งมาละ
แบมเสร็จละขนตามันจะเรียงเต็มตาพอดี
แปะเสร็จปุ๊บท้ายแหนบอะค่อยๆกดโห คนที่ติดใต้ขนตาก็จะต้องดันขึ้นมาหน่อย คนที่ติดบนขนตาก็คือดันลงไปหน่อย เสร็จ3ช่อแล้วนะ ถ้าเกิดใครที่เห็นว่ามันแบบสะเดิดเกินไปหน่อยก็คือเอากดมานี่ก็จะได้แบบนี้เลย เนี่ยพอติดบนขนตาแล้วมันมีความแบบสะพรึงมาก
ส่วนใครต้องการความธรรมชาติติดที่ใต้ขนตาแบบนี้กดขึ้นไป